รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หมู่บ้านบางกลอย เป็นหนึ่งในชุมชนท้องถิ่นที่อยู่ในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ชาวบ้านที่นี่ส่วนใหญ่อพยพมาจากหมู่บ้านบางกลอยบน หรือใจแผ่นดิน ใกล้ชายแดนไทยเมียนมา ตามนโยบายแก้ไขปัญหาการบุกรุก ถือครองป่าต้นน้ำลำธารของทางการไทย ในช่วงปี 2539 แม้ในช่วงแรกการแก้ปัญหาจะไม่ราบรื่นนัก แต่นับตั้งแต่ปี 2558 ประเทศไทยมีความพยายามอย่างต่อเนื่องในการแก้ไขปัญหา ตามข้อห่วงใยของสำนักงานข้าหลวงใหญ่ เพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ เกี่ยวกับชุมชนท้องถิ่น โดยการมีส่วนร่วมของชุมชนในกระบวนการจัดการและแบ่งปันผลประโยชน์ร่วมกัน ขณะเดียวกันมีการปรับปรุงกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ให้ราษฎรที่เป็นชุมชนเดิมในพื้นที่อนุรักษ์ มีสิทธิในการใช้ประโยชน์ที่ดิน และสามารถพึ่งพาเก็บหาของป่า เพื่อการดำรงชีวิตได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ปัจจุบันเนี่ยเราใช้หลักกฎหมายตามพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ พ.ศ. 2562 มาตรา 64 ที่ว่าเรื่องของการ สำรวจจัดทำข้อมูลที่ดินให้คนอยู่อาศัยนะครับจะทำโครงการอยู่อาศัยร่วมกับอุทยานแห่งชาติได้ ขณะที่ 2 คือชุมชนที่อยู่แล้วเนี่ยจะมีมาตรา 65 ในเรื่องของการสามารถพึ่งพาอาศัยป่าที่อยู่รอบข้างได้นะครับในการเก็บหาเก็บใช้ ของป่าชนิดพันธุ์ที่ไม่ สูญพันธุ์ที่สามารถเกิดขึ้นทดแทนได้ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เรานำเข้ามาในกระบวนการที่เข้ามาแก้ปัญหาเรื่องที่ดินทำกินนะครับ ของราษฎรที่อยู่ในเขตพื้นที่ป่ารวมถึงชุมชนพื้นเมืองชาวกะเหรี่ยงในพื้นที่ขณะเดียวกันนะครับก่อนหน้าที่เราจะมากระบวนการในเรื่องการแก้ปัญหาที่ดินด้วยกฎหมายแล้วเนี่ย 2-3 ปีนะครับนับจาก เรานำเสนอมรดกโลกและติดขัดปัญหาเนี่ย ทางอุทยานได้เข้าไปร่วมดำเนินการ ในการแก้ไขปัญหาที่ดิน นะครับโดยการใช้หลักการมีส่วนร่วม โดยการนำคณะกรรมการที่ปรึกษาอุทยานแห่งชาติ ที่มีตัวแทน 25 คนมาจากทุกภาคส่วนนะครับทั้งฝ่ายทหารตำรวจ ฝ่ายปกครอง นะครับผู้ใหญ่บ้านกำนัน องค์กร NGO ผู้แทนองค์กร NGO ในพื้นที่ ต่างพื้นที่นะครับองค์กร WCS องค์กร IUCN และ WWF เข้ามาร่วมในการวางแผนในการแก้ไขปัญหา ส่วนหนึ่งก็คือดำเนินการจัดทำข้อมูลที่ดินของชุมชนก่อน แล้วก็สร้างกฎกติกา สร้างรูปแบบการเป็นอยู่ร่วมกันว่าเราจะอยู่ร่วมกันอย่างไร ไม่ขยายพื้นที่ดินเพิ่มไม่บุกรุกป่าไม่ล่าสัตว์ แล้วก็ ปกป้องไม่ให้คนภายนอกเข้ามายึดถือครอบครองที่ดินนะครับเป็นการ ตกทอดไปสู่ลูกหลานแทนที่จะขายออกไปก็เป็นสิทธิทำกินไม่ใช่กรรมสิทธิ์ที่ดินที่ขายได้ ตรงนี้เองก็ทำให้คนที่อยู่ในพื้นที่รู้สึกมั่นใจมากขึ้นว่าได้รับการแก้ไขปัญหาที่ดิน พอพรบอุทยานแห่งชาติ ฉบับพ.ศ. 2562 ได้ประกาศขึ้นมาเนี่ย เราก็นำกฎหมายนี้ใช้ภายใน 210 วันสำรวจจัดทำข้อมูลที่ดินชุมชนในเขตป่าทั้งหมด นะครับก็มีเนื้อที่อยู่ประมาณ 39,800 ไร่ นะครับประมาณ 4,000 แปลง ทั้งหมดได้รับการจัดทำข้อมูลและแก้ปัญหาจัดทำขอบเขตชัดเจนขึ้นนะครับเพื่อคงสภาพป่าพื้นขนาดใหญ่ ไม่ให้ถูกบุกรุกเพิ่ม เพื่อให้คนที่อยู่อย่างมั่นใจว่ามีการใช้ชีวิตอย่างมั่นคง นะครับจะไม่ถูกจับกุม และไม่เดินเป็นคดีต่อไป และที่อยู่แล้วเนี่ยจะสามารถพึ่งพาอาศัยป่า ที่อยู่รอบข้างในรูปของการเก็บหาเก็บใช้ ของป่าที่เกิดขึ้นทดแทนได้
พี่น้องประชาชนกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆที่อยู่ในพื้นที่บริเวณแก่งกระจานนั้นเนี่ยไม่ได้แปลว่าพอเป็นมรดกโลกแล้วท่านจะโดนขับไล่ไม่ได้แปลว่าเป็นมรดกโลกแล้วท่านจะต้องเปลี่ยนไปตรงกันข้ามสิ่งที่มรดกโลกต้องการก็คือการที่รักษาคงไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่ทำเนี่ยต้องไม่เป็นการทำลายหรือบั่นทอนคุณภาพของ ความหลากหลายทางชีวภาพรวมถึงความสมบูรณ์ของผืนป่าแก่งกระจานเหล่านั้นดังนั้นการที่ถ้าประเทศไทยนะครับมีมรดกโลกที่เป็นผืนป่านะครับใหญ่ถึงขนาด แก่งกระจานนั้นเนี่ยมันจะทำให้ทั่วโลกนานาอารยประเทศเนี่ยได้เข้าใจว่าประเทศไทยเรานั้นเป็นประเทศที่ให้ความสำคัญกับสิ่งมีชีวิตกับความหลากหลายทางชีวภาพซึ่งเป็น concept สำคัญของสหประชาชาติในปีนี้ให้ความสำคัญกับวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชนกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆแล้วก็การ balance กันระหว่างคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนแล้วก็ธรรมชาติในการที่จะรักษาเอาไว้แล้วก็ที่สำคัญนั้นจะเป็นทั้งแหล่งท่องเที่ยวแหล่งการเรียนรู้นะครับระดับนานาชาติให้คนทั่วโลกเนี่ยได้มีโอกาสเข้ามาสัมผัสว่าความสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติที่ประเทศไทยเรานั้นเนี่ยเรียกว่าเป็นอันดับต้นๆของโลกนะครับ
ไม่เพียงการส่งเสริมให้มีสิทธิ์ทำกินในพื้นที่เท่านั้น แต่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ยังได้ร่วมกับองค์การระหว่างประเทศ เพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ หรือ IUCN ประเทศไทย และหน่วยงานอื่นๆ อาทิ มูลนิธิปิดทองหลังพระตามแนวพระราชดำริ มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ในการพัฒนาอาชีพให้ราษฎรในพื้นที่ทั้งอาชีพด้านการเกษตร ศิลปหัตถกรรม รวมถึงการท่องเที่ยว ซึ่งในปี 2553 ประเทศไทยได้นำเสนอข้อมูลการแก้ไขปัญหาข้อห่วงใยต่างๆ ต่อที่ประชุมคณะกรรมการมรดกโลกสมัยสามัญครั้งที่ 44 ที่เมืองฝูโจวมณฑลฝูเจี้ยนประเทศจีน แต่เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 ปัจจุบันจึงยังเลื่อนการประชุมออกไปอย่างไม่มีกำหนด
คราวนี้พอเกิดปัญหาเรื่องโควิด -19 ขึ้นมาเนี่ยคณะกรรมการมรดกโลกก็ยังไม่ได้มีการพิจารณา เราค่อนข้างมั่นใจว่าเอกสารที่เราเตรียมไปครั้งนี้ มีความสมบูรณ์ทั้งในเรื่องของ ความหลากหลายทางชีวภาพ overall universal value นะครับ OUV นะครับแล้วก็ความเรียกว่าลงตัวระหว่างพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ แล้วก็กับธรรมชาตินะครับปริมาณสัตว์ในแต่ละกริดที่เราสำรวจไป ปริมาณพืชในแต่ละกริดที่เราสำรวจไปเนี่ย ทำให้เราค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าเอกสารที่เราได้เสนอไปในครั้งนี้มีความสมบูรณ์ ซึ่งผมเชื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งกลไกที่สำคัญในการที่จะทำให้แก่งกระจานของเรานั้นเนี่ยสามารถขึ้นเป็นมรดกเป็นอีก item หนึ่งของมรดกโลกนะครับ
Amarin Tiwi.